ซอลซอลซอลมีโอ้โหผิดอ่ะ
เอาไหมเอาพอพอพอให้ได้
ซอนซอน
เอาไหม หนึ่งสองสาม
ซอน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 มีเรมีซอนโด
เอาไหมหนึ่งสองสาม
ซอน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 มีเรมีซอนโด
เออเอาไหมหนึ่ง
ก็พร้อมกันน่ะ
เออเอาพอๆกันหนึ่งสองสาม
ซอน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 มีเรมีซอนโด
เอาไหมหนึ่งสองสาม
ซอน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 มีเรมีซอนโด
มือขวา
ขวาไง
เออมือในมือคู่ยังยกมือหนึ่งสองสาม
ซอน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 มีเรมีซอนโด
มือซ้ายหนึ่งเอาหนึ่งสองสาม
โอ้โห ซอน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 มีเรมีซอนโด
มือขวาหนึ่งสองสามเอ้า
ยังไม่รับ ซอน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
ซอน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 มีเรมีซอนโด
มือซ้ายหนึ่งสองสาม
โอ้โห ยังไม่เตรียมดูโน้ตเลย
เอ้ามันต้องไวมันต้องไวมันต้องไว
ซอนซอนหนึ่งสอง
เอาไหมเดี๋ยวยังไม่นับเว้ย หนึ่งสองสาม
ซอนซอนซอน
เฮ้ย หนึ่งสองสาม
ซอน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 มีเรมีซอนโด
มือซ้ายหนึ่ง
เดี๋ยวซอ
ต้องเอาเอาวางไว้อย่างนี้เลยเพื่อเอามือต้องเอาวางไว้อย่างนี้เลยขวาด้วยซ้ายก็บอกขวาก็กดซ้ายก็กดนี่รู้ไหมเอามือวางไว้รอเลย
น อ่า เอาไปวางไว้ตรงนี้
เออวางไว้รอเลยสองมือวางไว้รอเลย มือขวากันนะ หนึ่งสองสาม
ซอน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 มีเรมีซอนโด
อย่าสายนะไหนนะมือวางไว้เลยอย่าปล่อยมืออย่านี่นี่วางไว้อย่าปล่อยมือเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทัน
โหนั่นน่ะ
เออเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
ทานอยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ทันเอาวางไว้เอาเอา
พ่อ น่ะ
หนึ่งสองสาม
ซอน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 มีเรมีซอนโด
มือขวาหนึ่งสองสาม
ซอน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 มีเรมีซอนโด
มือซ้ายหนึ่งสองสาม
ซอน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 มีเรมีซอนโด
มือขวาหนึ่งสองสาม
ซอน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 มีเรมีซอนโด
มือมือซ้ายหนึ่งสองสามเอ้ยนับเลย
ซอนซอน
เอามือซ้ายหนึ่งสองสาม
ซอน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 มีเรมีซอนโด
มือขวา